มูลนิธิศักดิ์พรทรัพย์ พัฒนาการศึกษาไทยเพื่อปวงชนและแผ่นดินเกิด โครงการอบรมเพื่อพัฒนาศักยภาพ ครูผู้สอนและบุคลากรทางการศึกษา โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆ
เพราะฉะนั้น การอ่านออกเขียนได้เอาไว้ได้เป็นไงฮะ หมายถึงอะไรฮะสี่สิบห้าลงมาเหลือสามโมงสามสิบกว่าขึ้นขึ้นลงลงอยู่เนี่ยแต่พอถึงบ้านจริงๆสามโมงสี่สิบเอ็ดจริงๆเลยเป๊ะเลยในที่นี้เนี่ยนะ
วันนี้มาอบรมหลักสูตรการอ่านออกเขียนได้ทางดิจิทัลค่ะ วิทยากรในการอบรมให้ความรู้ แล้วก็ให้ทักษะกระบวนการในการในเนื้อเรื่องดีค่ะ สามารถนำไปใช้ในเรื่องของการสอนนักเรียนในวิชาภาษาอังกฤษให้ รู้เท่าทันทันโลกค่ะ ให้รู้จักการใช้สื่อทางดิจิทัลค่ะสำหรับการศึกษาไทยในปัจจุบันต้องอาศัยเทคโนโลยีเพื่อที่จะเข้ามาให้พัฒนาเด็กให้มากขึ้น เพื่อจะได้ทันต่อโลกอนาคตค่ะ
วันนี้มาอบรมหลักสูตรการอ่านออกเขียนได้ทางดิจิทัลค่ะ ควรที่จะได้รับการส่งเสริมและก็พัฒนาในเรื่องของการใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ก็ประทับใจเทคนิคการสอนของอาจารย์นะคะ อาจารย์สอนดีแล้วก็มีการแนะนำสื่อต่างๆ มากมายที่ช่วยในการเรียนการสอนก็อยากจะเชิญเพื่อนครูให้มาอบรมในโครงการของมูลนิธิศักดิ์พรทรัพย์อะค่ะ ก็ขอขอบคุณมูลนิธิศักดิ์พรทรัพย์ค่ะ ที่มีโครงการดีๆ อย่างนี้มาค่ะ อยากให้จัดโครงการอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
จากความสำเร็จของการจัดโครงการ ด้วยหวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ครู อาจารย์ ในการนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับ ไปใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ อันจะก่อให้เกิดการพัฒนาต่อประเทศชาติ และตอบแทนสังคมอย่างต่อเนื่อง และยั่งยืน